พากันมาดมดมแล้วเอารูดังดูนไปดูนมาแล้วก็ย่างหนีเนาะจ้ะ บ่กินเลย กินเล่นเล่นน่ะนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่กินอาหารมื้อเช้านี้ ลูกหมูมันหลายโตแล้วก็คอกมันก็แคบนี่ ถ้าเป็นพืชแต่ต้นกล้วยนี่กินดีอยู่ แต่ว่าเป็นอาหารรำกับอาหารเม็ดผสมใส่กันนี่บ่อยากกินเดะ มื้อใดอากาศร้อนนี่หมูบ่ค่อยกินอาหารเดะจ้ะพี่น้อง แต่อีกอย่างหนึ่งเพิ่นเคยอยู่ข้างนอกอิสระน่ะนะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งคอกหมูยามเที่ยงเนาะ สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วเนาะจ้า บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ช่องนี้เนาะ อ่า เป็นช่องของป้าแอ๋วเนาะจ้า เฮ็ดคลิปทำคลิปแชร์ประสบการณ์ แนะแนวศึกษา การเลี้ยงหมูสายพันธุ์พื้นบ้านเนาะจ้า ในคลิปนี้ป้าแอ๋วมาถ่ายคลิป อั่น หมูน้อยป้าแอ๋วเนาะ ในคลิปที่แล้วนั้นป้าแอ๋วเว้าคุยสู่ อั่น พี่น้องฟังเรื่องว่า อั่น หมูหั้น ไอ้ มีความเครียดเนาะ มีความเครียดมันก็จะบ่อยากกินอาหารเนาะ ในมื้อนี้ ไอ้ลูกหมูสิบสองตัวของป้าแอ๋วที่แยก แยกออกจากแม่เพิ่นเนาะจ้ะ มื้อเช้านี้บ่กินอาหารเด้อจ้ะพี่น้อง บ่กินอาหาร เอา อ่า อาหารไปให้บ่กินเลย อาหารเม็ดผสมกับรำเนาะจ้ะ อาหารเม็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่ พากันมาดมดมแล้วเอารูดังดูนไปดูนมาแล้วก็ย่างหนีเนาะจ้ะ บ่กินเลย บัดนี้ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเนาะ เป็นเวลาเที่ยงป้าแอ๋วมาเอาน้ำให้เพิ่นกิน ก็เลย อั่น เอาไอ้พวกไอ้ผักกระถินเนาะจ้ะ ใบผักกระถินกับนี่ล่ะนี่ มาสับต้นกล้วยนี่ สิเอาใส่ถาดนี่ไปให้เพิ่นกินเนาะ กินเล่นเล่นน่ะนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่กินอาหารมื้อเช้านี้ แต่ว่าเป็นพวกพืชผักใบเขียวน่ะก็กินอยู่ แต่ว่าตอนค่ำมื้อวานนี่กินอาหารดีอยู่ มีมื้อเช้านี่ล่ะบ่กิน อั่นตอนสายสายมานี่เอามาปะให้พวกไอ้หมูใหญ่กินหั้นก็ ก็บ่กินคือกัน อั่นหมูใหญ่ อั่นหมูใหญ่ก็ผสมกับ อั่น กอกล้วยสับนี่ล่ะ หั้นบ่กิน เดี๋ยวป้าแอ๋วจะเอาไปให้เพิ่นอยู่ในคอก พาพี่น้องย่างไปเบิ่งนำกัน ลูกหมูน้อยสิบสองตัวที่แยกออกมาใหม่นะ อากาศมันร้อน และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อั่น คอกมันแคบนำแหละจ้ะพี่น้องนี่สิให้ลุงขยายอยู่ นี่ ลูกหมูมันหลายตัวแล้วก็คอกมันก็แคบนี่ บัดนี้ลูกหมูนั่นเคยปล่อยแล่นอิสระเนาะ อ่ะลูกอ่ะ กินข้าวกล้วยสับนี่อ่ะ อ่ะ ถ้าเป็นผู้แต่ต้นกล้วยนี่กินดีอยู่ เดี๋ยวถาดน้ำออกก่อน บ่หันมาเอาน้ำให้กิน เอาน้ำให้กิน อันนี้ถาดหนึ่งนี่ถาดหนึ่งนี่อ่ะ อ่ะเฮ้ยนี่อ่ะ ถ้าเป็นต้นกล้วยสับเป็นอันผักกระถินนี่บางหันไปเอาถือมาเอาเอาน้ำให้กินนั่นกินเบิดล่ะ บ่เห็นเลยเศษผักกระถินกำหนึ่งบ่หลายเนาะ นี่ถ้าเป็นต้นกล้วยสับนี่เพิ่นกินดีดีนี่ มื้อใดอากาศร้อนนี่หมูบ่ค่อยกินอาหารเด้จ้ะพี่น้องพวกหมูน้อยคือกัน อีกอย่างหนึ่งคือว่าในคอกเขานี่ มันมีความร้อนอยู่ ความร้อนสูงกว่าคอกอื่นอยู่เพราะว่าเขาอยู่กันหลายตัว บัดนี้การขับถ่ายของเขานี่เนาะจ้ะ การขับถ่ายของเขานี่เราเอาแกลบมาเติม ไก่ก็สาออกมาแหน่ ก็เฮ็ดให้คอกพื้นคอกมันร้อนน่ะนะ บัดนี้เพิ่นก็สินอนได้แต่มุมมุมนี่ มุมข้างนอกนอกนี่นะ นอนริมริมข้างข้างไปซั้นนะ ข้างในหั้นที่ว่าตรงที่เพิ่นขับถ่ายนั่น เราเดินเข้าไปนี่ รู้สึกเลยว่ามีความร้อนใต้พื้นดินเนาะ ใต้พื้นน่ะนะ สิให้ลุงขยายเฮ็ดอยู่ สิ อั่น ขยายออกให้เป็นสองคอกให้เพิ่นอยู่ เพราะว่าหมูมันหลายตัวแล้วคอกมันน้อย และอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเคยอยู่ข้างนอกอิสระน่ะนะ พอเอาเข้าคอกแล้ว คันมีความร้อนหลายหลายก็มีความเครียดแหน่ก็บ่อยากกินอาหาร นี่ล่ะจ้ะพี่น้องถ้าลูกหมูน้อยรุ่นประมาณเดือนกว่ากว่านี่ อั่น บ่กินอาหารนั่นก็อย่าฟ้าวกังวลใจเด้อจ้ะ ลองไปหาแนวใหม่มาให้เพิ่นกินเนาะ เป็นพวกพืชผักใบเขียวก็ได้ ผักบุ้งก็ได้ ต้นกล้วยใบตองกล้วยจั่งซี้เนาะจ้ะ ผักกระถิน พวกผลไม้สุกจั่งซี้เนาะ บักกล้วยสุก บักหุ่งสุกเนาะจ้ะ เอามาให้กินได้ บางทีเขาก็เบื่ออาหารเนาะ หมูน้อย อยากกินจั่งซี้นี่ โอ้ย มักขนาดเดะนี่พี่น้องนี่ ต้นกล้วยสับให้ก็คือกินเบิด เบิ่งอันพวกขี้ดื้อนี่ ความทิ่มแล้วพุ่น คอกนี่ก็กว้างดีอยู่พี่น้องนี่ คันเอามาไว้นำกันก็บ่ได้กัดกันบาดนี้ ปัญหา ปัญหาก็คืออยู่นำกันบ่ได้ แม่เดียวกันอยู่แต่ว่าหั้นแยกกันแต่น้อย คันผิดกินแหน่นี่เอามาใส่กันนี่เพิ่นก็กัดกันโลดติล่ะ บ่อยู่นำกันบ่ได้ ก็เลยต้องสิให้ลุงเฮ็ดอีกคอกหนึ่ง สิได้แยกเอาตัวแม่ออก เอาตัวผู้ไว้คอกหนึ่ง ตัวแม่ไว้คอกหนึ่ง เพราะว่ามันสิบสองตัวคอกมันน้อยมันก็แออัดเกินไป เฮ็ดให้หมูเครียดเนาะ เพราะว่าคอกมีความร้อน เพราะว่าสิบสองตัวนี่การขับถ่ายนี่ต้องเติมแกลบทุกมื้อเนาะจ้ะพี่น้องนี่ เบิ่งคอกเพิ่นติล่ะ นี่เอา เอาแกลบมาเติมไว้มื้อค่ำวานนี่บ่มีแกลบแล้วนี่ แกลบหายไปหมดแล้ว เพราะว่าเพิ่นขับถ่ายเพิ่นขี้เพิ่นเยี่ยวใส่นี่ก็ไก่มาสาออกก็บ่มีขี้แกลบแล้ว เดี๋ยวต้องเอามาเติมอีกนี่ เดี๋ยวตอนแลงต้องเอามาเติมอีก เติมทุกมื้อนะจ๊ะ เพราะว่าลูกหมูหลายโต ถ้าเราบ่เติมแกลบทุกมื้อนี่ก็เฮ็ดให้คอกน่ะมันจะมีกลิ่น และอีกอย่างหนึ่งมันก็จะแบบเปียกเนาะ เปียกแฉะแล้วก็เฮ็ดให้มีแมงวัน เฮ็ดให้มีเชื้อโรคเนาะ แล้วลูกหมูอยู่หลายโต ก็ต้องเติมแกลบทุกวันเนาะนี่ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งคอกหมูยามเที่ยงเนาะ ได้ยินเสียงป้าแอ๋วเว้าในฮ้องกิ๊กกิ๊กกิ๊ก เพิ่นเคยอยู่นำป้าแอ๋วเด้ หมูน้อยม่วนนี่ เคยกินนมขวด อันนี้ก็เป็นหมูสาวสองตัวเนาะจ้ะ อายุได้หกเดือนแล้ว เดือนหน้าก็จะได้เจ็ดเดือน สาวจีดกับสาวเบฟจ้ะชื่อเพิ่น อีตัวดำนี่คือไอ้ชื่อจีดเนาะจ้ะ นมสิบสี่เต้า อีตัวขาวนี่ชื่อแม่เบบี้เนาะจ้ะ นมสิบสองเต้า คอกนี่ก็จะเป็น อ่า ลูกหมูนมขวดคือกันจ้ะนี่ มีแต่ตัวเมียนะจ๊ะนี่ อายุได้สองเดือนกว่าจะสามเดือนแล้วแหละ แต่ว่าตัวโตไม่เท่าเขา เพราะว่าบ่ได้กินนมแม่เนาะนี่เนาะ กินแต่นมขวด ก็ต้องมาแยกไว้คอกต่างหากนะพี่น้อง เพราะว่าเอาไปไว้นำกันก็บ่ได้กัดกัน มีแต่ตัวเมียนะจ๊ะนี่อยู่นี่สี่ตัว ก็จะเลี้ยงเพิ่นไว้นะจ๊ะ ขุนเพิ่นไว้ เนี่ย พอเพิ่นใหญ่นี่อายุห้าหกเดือนก็อ้วนตัวกลมเลยนี่ แต่กี้แม่เบบี้เพิ่นก็ตัวน้อยๆกันนะจ๊ะพี่น้อง เป็น เป็นหมูหลอดเนาะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ตัวใหญ่ตัวอ้วน นี่แม่จีดนี่ก็เป็นลูกหมูนมขวดนี่ไปเอาไปเลี้ยงอยู่บ้าน แม่ทับ แม่ทับแต่น้อยๆตายคืน <laughs> ตายคืนลุงไป อ่า ลุงไปเป่า เป่าเอาคืนมา แล้วก็เอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเนาะจ้ะ ตัวน้อยๆหลอดๆเนาะ คลอดมาใหม่ๆ แม่จีดนี่ ถูกแม่ทับ ทับหม้องหัวนะจ๊ะพี่น้อง ทับหม้องหัว แต่ว่าทั้งหางทั้งก้นยังดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่ ลุงก็เลยไปจับออกมา แต่ว่าตอนที่ลุงเอาออกมาเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดใส่หม้อแหน่แล้วล่ะจ้ะ เบิดอากาศแล้ว เบิดอากาศหายใจ ลุงก็มาเป่าน้ำเอา จึงคืนมา แล้วก็เลยเอาไปเลี้ยงนมขวดอยู่บ้านนะจ๊ะ ใหญ่คือเก่าจ้ะพี่น้องนี่หมูถ้ามันบ่ได้ป่วยเป็นโรคอิหยังเนาะจ้ะ ถึงตัวน้อยตัวจ่อยตัวหลอดเนาะ ก็เลี้ยงใหญ่ถึงเวลาสี่เดือนห้าเดือนเขาก็ใหญ่ตามธรรมชาติของเขา เขาก็ใหญ่ตามสายพันธุ์เขาเนาะ พี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ก็ลางคนก็กังวลใจเนาะ เห็นลูกหมูออกมาตัวน้อยตัวหลอดนะ ย้านเลี้ยงบ่ใหญ่ ใหญ่คือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาแหน่ แต่เราก็ถ้ามันน้อยมันจ่อยมันกินอาหารเป็น เราก็ให้กินอาหารเม็ดโปรตีน อั่น สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะ โปรตีนหลายแหน่ บางคนเพิ่นก็ถามป้ามาว่า โอ๊ย อั่น สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเลี้ยงหมูอ้วนหมูใหญ่คือป้าเนาะจ้ะ อั่น เพิ่นว่าหมูเพิ่นจ่อยหลาย ป้าก็บอกให้กินหลายหลายติล่ะ ให้กินหลายหลาย ถ้ามันจ่อยก็หาซื้ออาหารเม็ดกระสอบลงทุนแหน่จักหน่อย ถ้าอยากให้หมูอ้วนเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นหมูแม่พันธุ์เรานี่เราต้องบำรุงเดะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น เป็นหมูผลิตลูกให้เราเนาะ เราต้องบำรุงดูแลสุขภาพอย่างดีเลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ถ้าเลี้ยงหมูแบบพ่อพันธุ์ลูกหมูขายนี่ แม่พันธุ์นี่ต้องดูแลอย่างดีเลยจ้ะพี่น้อง ดูแลอย่างดี กินอิ่มนอนสบายเนาะจ้ะ สุขภาพดีเนาะ จั่งสิผลิตลูกให้เราหลายหลาย แล้วก็ลูกหมูที่ได้ก็สิแข็งแรงเนาะ มาถ่ายคลิปคอกหมูยามเที่ยง เว้าคุยสู่กันฟัง เรื่องหมูหมูอีกเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ เข้ามาเบิ่งคลิปคนเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วคนเลี้ยงหมู มาถ่ายคลิปวิถีชีวิตคนเลี้ยงหมูลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ แต่ละมื้อแต่ละวันก็อยู่นี่ล่ะจ้ะ เช้า เที่ยง แลง อยู่กับหมูนี่ล่ะ เดินไปเดินมาระหว่างคอกหมูกับบ้านเนาะ เวลาว่างก็จะมาส่องเบิ่งหมูเนาะ ที่ว่ามื้อนี้ย่างมาส่องเบิ่งเอาน้ำให้กิน เพราะว่าหมูน้อยมื้อเช้านี้บ่กินอาหาร ก็เลยมาเบิ่งย้านเพิ่นบ่สำบาย ย้านเพิ่นซึมเพิ่นเหงานั่นนะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามจ้ะ เดี๋ยวจะไปหากินข้าวเที่ยงก่อนบาดนี้ บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ ลุงเขาแต่ปิดโรงสี เพิ่งแต่สิสีข้าวแล้ว จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนจ้ะ สวัสดีจ้า นั่น เบิดบ่เอาอีกบ่ ฮะ แซ่บขนาดต้นกล้วยสับนี่ ตัวใดมันแข็งมันหยาบก็คายออก ฉลาดคือหยังนี่ ตัวใดกาบมันแข็งกินกินแล้วดูดกินน้ำมันก็คายออก เออ เหลือแต่เศษเศษแล้วบาดนี้ เหลือแต่เศษเศษแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงจั่งกินอาหารใหม่ เดี๋ยวสิคลุกอาหารมาให้กินใหม่มื้อแลง เดี๋ยวให้ลุงว่างก่อน เดี๋ยวจะให้มาขยายคอกออกให้อีก อยู่กันหลายตัว คอกไม่ใหญ่ คันบ่ขังก็บ่ได้ ขี้ดื้อไปไกล ไปหาเลาะเล่นไกลไกลพู้น ย้านหมาผู้อื่นเขามากัด หมาไทบ้านเขาเจ้าแฮ่งเลาะไร่เลาะนา กัดนี่ก็ตายเลยแหล้ว